โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MKSZK วันนี้มาเล่นเกมรถไฟนะครับผมไม่รู้มันชื่ออะไรอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ไปเข้ากันเลย ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเสียงผมจะดังหน่อยเพราะว่าเนื่องจากฝนมันตกนะครับผมเลยต้องพูดดังๆเพราะว่านะถ้าเกิดผมพูดเบาแล้วฝนมันตกเนี่ยผมจะทุกคนท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยิน แล้วเข้ามาผมกลายเป็นนูบเฉย อุตส่าห์ตั้งตัวละครเป็น
กินข้าว
ใช่ อีก
จ้าจ้าจ้ากินข้าว
นี่ระบาดทุเรศ แนมหนึ่งเด้ โอเคได้ตัวละครตัวเองละ ไปกันเลยครับผม ผมจะเอารถไฟไหนเอาใครลอย บ้าจะขึ้น สวัสดีไปขึ้น ดีคนเตรียมตัวหายนะของตัวเองได้เลยปะ ดึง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 เบคอนขอบใจที่นายไป ช่วยไปให้เร็วกว่านี้หน่อยเพื่อน เดี๋ยวเจอกับหายนะ ดึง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  เบคอนจะไปเร็วๆกว่านี้หน่อยได้ไหม ตรงนี้จำได้ว่ามันคือโค้งร้อยศพ ไม่ใช่หลายไม่ใช่ร้อยศพอันนี้มันร้อยล้านศพแล้วใครมาจอดเนี่ย ผมไม่อยาก โอเค ไม่เอาดีกว่าไม่มี Robux ไปหน่อยเซ่ โอเคท่านผู้ชม ผมว่าผมต้องใช้เทคนิคใหม่ละ โอ้โหรถติด <laughs> ต้องใช้เทคนิคหนึ่งเฮ้ยไปสิฟ้า <laughs> ผมจะกดถอยแต่ถอยไม่ได้เพราะฉะนั้น คุณผู้หญิงครับไปเมียว จริงผมหยอกหรอก ผมแค่จะกดไปได้แหละ ส่วนไอ้หมอนี่ไปเลย ไปเดี๋ยวนี้ ไป เอ้ย ไม่ ดื้อ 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 ไอ้นี่มันเด็กดื้อ อ๋อ อันแน่ เล่นในคอม เล่นในคอม เจอนิ้ว พลังนิ้วหน่อยเป็นไง ท่านผู้ชม ผมโดนแกล้ง ผมคิดแผนดี ไปไกลนะ ไปให้เร็ว โอ้โห ติดชนกูเนี่ย ผมจะแกล้งนางคนนี้ คน ผมจะแกล้งนางนะ บาย ไปไกลเลยเพื่อน ไปเร็วกว่านี้อีก บาย นู่น ไปนู่นแล้ว ผมว่าผมจะใช้เนี้ยแหละ โอเค โบกมือลาเรือด้วยรถ นี่ จากนั้นก็ เตยตายอยู่นี้เลยนะ โอ้โห มันจะกดแรงขนาดนี้ไปไหน หยุดไม่ได้หรอก รอบเนี้ย บาย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอา มีรถมาชนพังอยู่ตรงนี้ เจ้าของ เอา มีคนลงมา ผมว่าผู้หญิงนางคนนี้เขาไม่ยอมไป ผมจะไปเอารถไฟดีกว่า เฮ้อ ไอ้หมอนี่ ร่วงไปซะ โอเค แค่นี้ดีกว่านะ ผมจะตัดจบดีไหมเนี่ย ถ้าคนอยากให้ตัดจบ กดไลค์และกดซับสไครบ์ให้กันเยอะๆ หวัดดี ไม่ต้องขึ้น ถ้าจะขึ้น โอเค แค่นี้แหละครับผม บาย